สวัสดีครับ เจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้แนวทางหวยฮานอย ประจำงวดวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ ก่อนจะไปที่เนื้อหาต้องออกตัวไว้ก่อนเหมือนทุกๆ ครั้งนะครับ ก็ไม่รู้ครับว่าหวยจะออกตัวไหนแต่อย่างใด ข้อมูลที่นำเสนอเป็นเพียงข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลฮานอยย้อนหลังเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้ก็แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านใดเป็นผู้ชมใหม่นะครับ บนเพจ Facebook ก็ให้กดถูกใจเพจนะครับ บน YouTube ให้กดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง นะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดทุกข้อมูลที่ผมอัปโหลดนะครับผม ก็ ผลฮานอยเมื่อวานเนาะ พิเศษนี่สามตัวบนหกแปดหนึ่ง สองตัวล่างศูนย์สี่นะครับ วี ไอ พี นะครับสามตัวบนสองสามเก้า สองตัวล่างหนึ่งหก ส่วนพิเศษนะครับ อันนี้ปกติเนาะ พิเศษนะครับสองศูนย์สี่กับเก้าสี่ล่างนะครับ ผลงานนะครับ ผลงานเมื่อวานก็เข้าแปดหนึ่ง สามตัวบนนี่พลาดแค่แต้มเดียวนะครับ เพราะผมวางแปดกับหนึ่งเป็นตัวเด่นอยู่แล้วนะครับ ก็เข้าบนทั้งสองตัวเลยนะครับแปดหนึ่งนะ เข้าปกติเข้าฮานอยปกตินะครับ ส่วนฮานอย วี พี เข้า เข้าเด่นล่างนะครับ เลขหนึ่งเนาะ เลขแปดก็มาเฉพาะ ปกติ ถือว่าโอเค น่าเสียดายตรงที่ ไม่สามารถทำเป็นสามตัวตรงได้ ถ้าเป็นศูนย์แปดหนึ่งเนาะ <laughs> เนี่ยเลขหกกับเลข ศูนย์เนี่ยโอ้โหเมื่อวาน ผมดีใจเก้อเมื่อวาน นึกว่า <laughs> นึกว่าตัวเองถูกหวย <laughs> นะ ไปไม่ถึงนะครับ เจ็ดแปดหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ไม่มีหกแปดหนึ่งนะกิติ <laughs> นะ โอเค ผมยังใช้วิธีการเดิมนะครับ เพราะว่ามันยังสามารถทำกำไรให้เราได้อยู่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตำแหน่งที่เด่นเมื่อวานคือตำแหน่งที่สองนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และก็ตำแหน่ง ที่ห้านะครับ ยังเด่นอยู่ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ เลขหนึ่งกับเลขสี่เป็นตัวเด่นนะครับ สองตัว ผมก็จะ วินเฉพาะเลขเด่นเท่านั้นเนาะ ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ ตามนี้ไม่เยอะหรอกสิบชุดนะครับไปกลับก็ยี่สิบ <laughs> ไปกลับบนล่างเนาะเพราะว่า อ่า เป็นยี่สิบชุดถ้ากลับด้วยอ่าถ้ากลับด้วยก็เป็นสามสิบสองชุดเนาะ สี่สี่หนึ่งหนึ่งไม่ต้องกลับ หนึ่งสี่สี่หนึ่งไม่ต้องกลับมันมีอยู่แล้วนะครับมันก็จะกลับหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งสี่สามสามสี่อะไรวะเนี่ยทั้งหมดสามสิบสองชุดนะครับทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ไปกลับด้วยนะ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัว ผมก็จะวินให้ครบสิบชุดเนาะเพราะเลขห้าตัวมันวินแบบไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามได้สิบชุดนะครับ ก็จะมีศูนย์ หนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่ผมวางสี่กับหนึ่งหลักสิบหลักหน่วยตามลำดับนะครับ นี่คือสามชุด เด่นนะอีกเจ็ดชุดที่เหลือผม ให้เป็นตัวรองนะครับก็วินให้ครบสิบชุดเลย ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่มีแล้ว หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่มีแล้วนะนะครับเป็นตัวกลับต่อไปเลขสองหลักร้อย สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์ สาม สี่ หนึ่งมีแล้วนะครับสุดท้ายก็สี่ ศูนย์ สอง ตามนี้ครับ สิบชุดไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามเนาะ ก็ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะเคยแจ้งให้ทราบในทุกๆครั้งที่แบ่งปันแนวทางหวยนะครับไม่ว่าจะหวยไทยหวยลาวหวยฮานอย เลขผมมันจะเยอะนะครับ เลขผมมันจะเยอะผมมองเป็นภาพกว้างๆเข้าไว้ อ่า เลขมีสิบตัวนะครับ คัดมาห้าตัว นะคัดมาห้าตัว วิธีการคัดก็ไม่ใช่ว่าจะอยากจะคัดก็คัดนะครับ <laughs> คือมันก็มีวิธีการสำรวจตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังแล้วมันตรงกับผลหวยอ่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ใช้วิธีนี้นะ เลขสิบตัวเหลือห้าตัวนะครับอย่างที่บอกไว้ วินด้วยเลขชุดสองตัวได้ยี่สิบห้าชุด วางบนล่าง ก็เป็นห้าสิบชุดนะครับอันนี้ใน ในกรณีที่วินครบทั้งยี่สิบห้าชุดเนาะนะครับ วางบนล่างก็ห้าสิบชุดถ้ามันมาก็โอเคอยู่นะถ้ามันตรงกับผลหวยก็โอเคอยู่นะ นะครับ ส่วนสามตัวก็วินได้สิบชุดแบบไม่เบิ้ลไม่ต้องไม่หามนะ ก็ ยังไงล่ะ หนึ่งแหละผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนเพราะฉะนั้นวิธีการ ที่จะหาเลข มาใช้ในการลงทุนนะครับมันก็ต้องมองภาพกว้างเข้าไว้และอยู่ในกรอบที่สามารถทำกำไรนะครับเพราะฉะนั้น ผมว่ามองว่ามันไม่เยอะนะนะครับ สำหรับท่านที่ บอกว่าจะได้ชุดเดียวตัวเดียวเน้นๆราคา <laughs> นะครับ มันไม่มีหรอกครับคน มันก็มีนี่แหละนะครับแต่มันไม่ได้มีทุกงวด นะผมก็เคยทำได้นะ <laughs> แต่ว่าถ้าจะให้มันได้ทุกงวดแบบเน้นๆชุดเดียวตัวเดียวเน้นๆน่ะมันทำต่อเนื่องกันไม่ได้หรอกนะครับ มันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับที่ ที่ทายหวยแล้วมันตรงกับผลหวยเนาะนะครับเป็นเรื่องบังเอิญเนาะ ก็อย่างหวยไทยแต่หวยดังๆนะครับ หวยดังๆที่เห็นนะครับอย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนหน้านี้หลายเจ้าแม่นเนาะพองวดที่ผ่านมานี่ พอหวยอั้นไม่เข้าเลยนะ <laughs> นะครับคือมันเป็นอย่างนั้นแหละไม่มีใครทายหวย ใบหวยได้ถูกทุกงวดครับเพราะฉะนั้น การที่จะให้ผม ชี้ตรงไปเลยว่าชุดนี้นะสองหนึ่งสี่นะผมก็ชี้ได้นะครับนะ อยากให้ผมบอกว่ามั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมก็บอกได้นะมันเป็นการตลาด <laughs> เป็นการให้กำลังใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับ ผู้ที่ผู้ที่จะนำไปใช้ว่างั้นเถอะนะ นะครับก็พูดได้แต่ว่าถ้าหวยมันไม่ออก อย่างที่เราพูดนะล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์อะไรก็แล้วแต่นะครับนะมันจะพูดในครั้งต่อไป เคอะเคอะเขินเขินนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นผมก็จะแบ่งปันข้อมูลที่แบ่งปันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้บอกว่าเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ผมก็บอกได้นะนะครับ แต่ถ้าหวยออกมาแล้วมันไม่ตรงอย่างที่เราพูดมันจะเขิน <laughs> เพราะฉะนั้นผมจึงบอกได้ประมาณนี้นะครับเนาะโอเคเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ